อ่ะ มา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาวันนี้ขอเวลาสักเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงได้ไหม ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะ มาพบคุย มาพบปะพูดคุยกันก่อนนอนนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะประมาณ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มบ้านเราใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอ อ่า คอมเมนต์หน่อยค่ะนะคะ เพราะว่าวันนี้มาดึก มาดึกเหมือนเคยนะคะ วันนี้ที่นี่ก็ประมาณห้า ห้าโมงเย็นนะคะ คือไม่เคยไลฟ์สดเย็นขนาดนี้เหมือนกันนะ ปกติเวลาห้าโมงเย็นนี่คือเป็นเวลาที่จะต้องทำธุรกิจนะคะ ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าติดลมนะคะ ติดลมหลังจาก อ่า อ่า ไลฟ์สดใน Facebook นะคะ สวัสดีค่ะนะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องอะไรดีอะ เราคุยเรื่องอะไรดี คุยเรื่องอะไรดีคะ มาช่วยคุยหน่อย <laughs> ใครมา ใครมาแล้วสวัสดีค่ะ ทำไมไม่เห็นคนดูเลยอะ รู้สึก รู้สึกไม่มั่นใจ <laughs> ไหน ไอ้ตัวชงที่พา พาแหกโค้งอะมาหรือยังเร็วๆเข้านะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคอมเมนต์หน่อยแล้ว คอมเมนต์หน่อยแล้วนะคะ โอ้ตายแล้วนะจ๊ะ อ๋อ เรตติ้งตกนะคะ เรตติ้งตก อ่ะ ใครอยากเป็นคนเก่งยกมือขึ้น อืม ไลฟ์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองนะคะ ใครอยากเป็นคนเก่งจะต้องฟังไลฟ์นี้ค่ะนะคะ เพราะว่าไลฟ์นี้มันจะทำให้คุณเก่ง อ๋อ พี่ตีสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เข้าแชทไม่ได้ต้องมาเข้าแจ้งเตือนอีก อ๋อ เมื่อกี้พลอย เอ่อ พอดีตั้งกล้องไม่โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตี ขอดื่มน้ำแป๊บนึงอืม สวัสดีค่ะ โหย คนดูล้นหลามมากเลยนะคะ ไลฟ์นี้ รู้สึกว่า <sighs> ใจเย็นๆแม่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆจ้า สัญญามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เออ <laughs> อ้าว วันนี้นะคะ เราจะมาบอกเคล็ดลับการที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นจ้ะ เออ เขาบอกเก่ง <laughs> เขาอยากเก่งยกมือจน จนจะกระแลเปียกแล้ว อยากเก่งใช่ไหม อืม ทุกคน ใครๆก็อยากจะเป็นคนเก่ง ใครอยากก็ใครๆก็อยากจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองใช่ไหม วันนี้เรามีเคล็ดลับนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับ เคล็ดไม่ลับที่จะมาบอกต่อให้กับหลายๆคนที่ เออ ฉันอยากจะเก่ง บางคนน่ะที่มัวแต่มองเห็นคนนั้นคนนี้ อุ๊ย คนนั้นเก่งจัง คนนี้เก่งจัง คนนั้น โอ้โห ทำไมคนนี้เขาประสบความสำเร็จ คนนี้เขากล้าออกมาไลฟ์สด ทำไมคนนี้เขาทำช่องปัง ทำไมคนนั้นเขา เก่งจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าไอ้คนที่เขาเก่งน่ะ ไอ้ที่เขาเก่งน่ะ เขาเก่งเพราะอะไร เพราะแน่นอนว่าไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเก่งเลย ถูกต้องไหม ไม่มีใครเกิดมาแล้วพูดได้เลย ไม่มีใครเกิดมาแล้วเดินได้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นใช่ไหมที่เกิดมาแล้วเดินได้ใช่ปะ แต่โดยทั่วไปแล้วไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วเก่ง ถูกต้องไหม แต่เขาทำยังไงล่ะ เขาถึงเก่งทุกคน อยากได้ไหม อ้าวมาค่ะ เก่งแล้วมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้านะคะ โอ้โห วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเราจะต้องแบบทำตัวเรียบร้อยนะคะ อืม นะคะ เก่งแล้วก็ฟังได้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ยกตัวอย่าง จริง เก่งแล้ว แต่ก่อนที่จะเก่งน่ะ เป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเก่ง เออ ใช่ไหมพี่สลักจิต อันนี้มันสามข้อนี้คือ มันใช่พี่สลักจิตเลย เดี๋ยวก่อนนะ เสื้อสีสวยเข้ากระเป๋า โฟกัสที่ความสวยสิคะ โฟกัสที่ความสวยของผู้ ผู้บรรยาย เดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปผนังฉลองให้ดูนะคะ ว่าห้องเนี้ย ห้องที่เราใช้ทำมาหากินเนี่ย เรามันคือห้องอะไรนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูนะ เออ เพราะว่าเรามี challenge เออ เรามี challenge ที่มันเป็น challenge คุณอาจจะได้เห็นห้องนี้ในการลงคลิปนะคะ โอเคไหมอ่ะ มาทีนี้ อ่ะ ทุกคนมา อยากจะเก่ง อยากจะเก่งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นฟัง นะคะ เพราะเรามีตัวอย่างของคนเก่งอยู่ในนี้อยู่แล้ว เราจะยกตัวอย่างให้คุณดูนะคะ ว่าเขาเก่งเพราะอะไร อ่ะ มานะคะ ใครเข้ามาแล้ว ใครพร้อม ใครพร้อม พิมพ์คำว่าพร้อมมานะจ๊ะ ใครไม่พร้อมก็ออกไป <laughs> อย่าเลยจ้ะ มีคนดูอยู่สองคน อย่าออกไปเลยนะ อย่าออกไปไหนเลยจ้ะ นะคะ ใครก่อนนะจ๊ะ ข้อที่หนึ่ง ทำไมเขาถึงเก่งรู้ป่ะ สวัสดีจ้าที่รัก <laughs> ชอบมากเลยเวลาใครสวัสดีพี่ พี่ พี่ พี่ตรีเนี่ย สวัสดีจ้าที่รัก สวัสดีค่ะที่รักอะไรอย่างเงี้ย เออ ข้อที่หนึ่งทุกคน ทำไมเขาถึงเก่งรู้ป่ะ เออ อย่างพี่สลักจิต ทำไมพี่สลักจิตเก่งรู้ป่ะ ข้อที่หนึ่งเลย เพราะ <coughs> เพราะ คนเก่งน่ะ พร้อม <laughs> พร้อม อ้าว <laughs> คนเก่งน่ะ ข้อที่หนึ่งเลย เขา เขา <laughs> ทำไมหยุดล่ะ เขาเก่งเพราะว่าเขาเลือกรับข้อมูล ใช่ปะ คนเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขารับข้อมูลอะไรเข้าไปใส่ ใส่ ใส่เข้าไปในหัว ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในตัวของเขาใช่ปะ เขาเลือก อินพุต ข้อมูล เขาเลือกที่จะหาข้อมูล ถูกปะ เขาเลือกที่จะหาความรู้ ถูกปะ มั่นใจในตัวเอง อืม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง เขาใส่ความรู้เข้าไปในตัวของเขา ไม่ใช่ว่าถามอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ว่าใครเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ถามอะไรไม่รู้ ไม่รู้ คืออย่างที่เคยพูดอะ สมัยเนี้ยคำว่าไม่รู้เนี่ย พูดไม่ได้แล้วนะ ถูกปะ คำว่าไม่รู้พูดไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรที่คุณจะหาไม่ได้เลย ในสู้ตาย <laughs> มั่นใจในตัวเองสู้ตาย เออ เขาเลือก อินพุต ข้อมูลอะไรเข้าไปใส่ตัวเราอะ ใครเลือกที่จะรับข้อมูล รับจากอะไร การอ่าน ถูกปะ เอาง่ายๆเลยพี่อยากยกตัวอย่างคนใกล้ตัวเนี่ยพี่สลักจิตอะ พี่สลักจิตเคยว่าทุกวันเนี่ย พี่สลักจิตเคยพูดว่าทุกวันน่ะ ทุกวันเลยอะ ลุงปอ นั่นมันลุงปอ อะไรอะ ลุง ลุงปอ ลุงอะไร ลุงปอ อย่ามายุ่งเรื่องอะไรแถวนี้ อย่างพี่สลักจิตอะ พี่สลักจิตเคยพูดว่า ทุกวันเลยเนี่ย พี่สลักจิตจะเลือกฟัง เลือกฟังพอดแคสต์ดีๆ ใน ใน YouTube ใช่ปะ จะฟังหนังสือเสียง จะอ่านหนังสือ จะอ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมีวันหนึ่ง เขาจะคือทุกวันเนี่ย เขาจะมีเวลาให้กับสิ่งนี้อะ เออ แล้วถามก่อนว่าแล้วเราอยู่กับอะไร ใช่ป่ะ ในวันในแต่ละวันน่ะ เราเลือกเอาอะไรเข้าไปในหัว เราเลือกที่จะอินพุตอะไรเข้าไป ใช่ป่ะ อย่าง อย่างยกตัวอย่างอะไรนะ ที่เขาบอกว่าคุณ คืออะไรก็แล้วแต่คนสำเร็จเขาจะชอบอ่านหนังสือ เขาจะชอบฟังคลิปเสียงวิดีโอ ฟังเรื่องราวดีๆ คือ แล้วเราจะไม่ใช่คนเก่งเหรอ มันก็ไม่ใช่ ถ้าเราไม่ชอบอ่าน แต่เราก็สามารถไปหาฟังได้ ใช่ไหม เราก็สามารถไปหาฟังได้ ป๊อกกี้มาทางนี้อีกแล้ว เราก็สามารถไปหาฟังได้ใช่ไหม เออ นั่นแหละ เราสามารถไปหาฟังได้ จากเยอะแยะ ใช่ไหม มันมีเยอะแยะที่จะแบบหาความรู้อ่ะ ใช่ปะ นั่นแหละ ใช่ไหมพี่สลักจิต อันนี้พี่สลักจิตทำ พี่สลักจิตถึงได้เก่งไง ใช่ปะ กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นอะไรแถวนี้ ดีนะ น้องเล็บ สวัสดีจ้า น้องเล็บยาวดีนะ ดอดีจ้า เออ นั่นแหละ เลือกที่จะเสพความรู้เข้าไปในหัว อยากเก่งก็ต้องใส่ข้อมูลเข้าไปในหัว ใช่ไหม เออ อันนี้ง่ายจะตาย พี่สลักจิตอ่ะเป็นคนนั้น เขาจะห้องหาความรู้ เขาจะให้เวลาอ่านหนังสือให้เวลา คือแบบโอ้โห อันนี้คือแบบยกตัวอย่างได้คนเดียวเท่านั้น ทุกวันต้องเรียนรู้หนึ่งอย่างนะ เห็นไหม ตบมือสิคะรออะไร ทุกวันน่ะเขาจะตั้งตั้งธงไว้เลยว่าเขาจะต้องเรียนรู้อะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ใช่ไหม เออ อันนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ นี่คือทำไมเขาถึงเก่ง ต่อไปข้อสอง พออินพุตเข้าไปแล้ว คนเก่ง เขาจะไม่ใช่แค่ใส่เข้าไปแล้ว ก็เออ อยู่ในนั้นน่ะ เก็บมันไว้ในนั้นน่ะ ฟังอะไรมาก็เออ เก็บไว้ในนั้นน่ะ อยู่ในหัวนั่นแหละ หรือว่าเขาเรียนรู้จากการดูคลิป อาทิตย์ละสี่คลิป ถูกต้องค่ะ เราเริ่มกันพรุ่งนี้ใช่ไหม เออ ฉันมีแล้ววันนี้ ฉันทำ อ่า อะไรนะ private ไว้แล้ว มีฉบับร่างไว้แล้วค่ะ เออ ไฟแรง นะคะ ต่อไปข้อที่สอง พอเขามีความรู้แล้วอะนะคะ ต่อไปข้อที่สอง พอเขามีความรู้แล้วอะ หลายๆคนเรียนตัดต่อวิดีโอ เรียนตัดต่อรูปภาพ ไม่เก่งแต่รู้มาก อยากรู้ อยากเห็น อันนี้คือนิสัยของคนที่ชอบเรียนรู้ อันนี้คือนิสัยของคนที่ฉลาดนะคะ บางคนอะเรียน เรียนตัดต่อวิดีโอ เรียนตัดต่อรูปภาพ เรียนถ่ายรูป เรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาสเปน เรียนภาษาเกาหลีอะไรก็ไม่รู้ เรียนไป แล้วก็ไม่เคยได้ใช้เลยอะทุกคน จริง อันนี้ตัวอย่างตรงเลย เรียนภาษาไอ้นี่มา ภาษาเกาหลี อืม เคยเรียนภาษาเกาหลีนะคะ แต่ไม่ได้เอามาใช้ ไม่ได้มาลงมือทำ ไม่ได้มาลงมือพูด ไม่ได้มาฝึก ไม่ได้มาอะไรเลยอะ สุดท้ายความรู้นั้นอะ มันก็ไม่มีประโยชน์ จริง ไม่มีประโยชน์ เรียนแล้วถ้าเอาข้อมูลใส่ข้อมูลเรียนรู้เรื่องอะไรแล้ว แล้วไม่ลงมือทำอ่ะ จริงๆทุกคน มัน มันไม่มีผลลัพธ์อะไรเลย อันนี้คือเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรียนแล้วไม่ลงมือทำ จริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลยอะ เรียนแล้วไม่ลงมือทำเท่ากับไม่เรียน รู้แล้วไม่ลงมือทำเท่ากับไม่รู้ อันนี้ confirm ว่าคือเรื่องจริง จริง นะคะ แต่คนเก่งน่ะ เขาเรียนรู้แล้ว เขาเอามาลงมือทำ เขาไปเรียน สมมติไปเข้าสัมมนาอะไรมา หรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนไปเรียนคอร์สออนไลน์ เสียเงินบ้าง ไม่เสียเงินบ้าง สังเกตว่าทำไมบางคนน่ะเรียนเยอะมาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาเรียนแล้วเขาไม่ได้ทำไง ถูกปะ ก็รู้ <laughs> ใช่ อันนี้เรื่องคุณไม่ลงมือทำนะคะทุกคน จริง ไม่ทำก็คือไม่สำเร็จ ไม่ทำก็คือไม่รู้จริงๆนะ อันนี้เรื่องจริง บางทีอ่ะ พี่ไปนั่งดูเขาเอาตัวไม่รอด ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด จริงๆ บางทีอ่ะไปนั่งดูคลิปใน TikTok นะ จริงๆนะ แล้วไปดูคนที่เขาสอนตัดต่อวิดีโออ่ะ ตัดต่อวิดีโอง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปนั่งดูเขาทำ เฮ้ย ไอ้เรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วนะ เรารู้อยู่แล้วนะว่าทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วทำไมเราไม่ออกมาทำวิดีโอแบบเขาวะ เออ คิดอย่างนั้นเลย ทำไมเราไม่ออกมาทำวิดีโอแบบเขาอะ ก็ดูดิเขาทำวิดีโออย่างเงี้ย คนดูเต็มเลย แล้วสุดท้ายเขาก็ทำ ทำ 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 สุดท้ายเขาไปเปิดคอร์สสอนออนไลน์ เออ จริงๆ เขาไปเปิดคอร์สสอนออนไลน์ ได้ตังค์ นั่นเลย เป็นไง เขาเรียนมาแล้ว เขาเข้าใจ เขาลงมือทำ แล้วสุดท้าย เขามาบอกคนอื่นต่อ ใช่ป่ะ เขามาบอกคนอื่นต่อ ก็ต้องการหาความรู้ที่เราต้องการใช้ดี ใช่ใช่ ก็ต้องหาความรู้ที่เราต้องการถูกต้องค่ะ นั่นแหละ ก็คือเราชอบแบบไหนอะไรยังไง คือเราชอบอะไร เราต้องการศึกษาเรื่องอะไร คือเราก็ไปเอาความรู้เรื่องพวกนั้นแหละ มาใส่หัวใส่หัวเสร็จแล้วก็มาลงมือทำ ลงมือทำให้เข้าใจ ลองผิดลองถูก เสร็จแล้วก็ทางที่ดีที่สุดสุดท้ายแล้วอะ เราจะต้องออกมาบอกคนด้วย เพราะการสอน คือไม่ได้เรียกว่าการสอนคือการบอกการออกมาเนี่ยเอามาทำเป็นคลิปเอามาทำเป็นวิดีโอหรือเอามาไลฟ์สดอ่ะมันช่วยอะไรรู้ป่ะมันช่วยเตือนเราอ่ะมันช่วยทำให้เราอ่ะ จำเรื่องนั้นอ่ะได้ดียิ่งขึ้น เออนี่คือประโยชน์ของการที่มาบอกต่อไม่ว่าเราส่งไม่ว่าเราทำ เราเรียนรู้อะไรมาน่ะ นะคะไม่ว่าเราเรียนรู้อะไรมาน่ะเขาถึงบอกว่าให้เราอ่ะเอาความรู้นั้นอ่ะมาส่งต่อมาบอกคนอื่นมาสอนคนอื่นมาแนะนำคนอื่นอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ความรู้ที่เรามีอ่ะ เก่งขึ้นสังเกตเลยทำไมทำไมเวลาที่ เริ่มต้นอ่ะที่เราเริ่มเรียนอ่ะเราจะไม่เก่งใช่ปะแต่พอเราเริ่มสอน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 อ่ะเราจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเราจะเจอปัญหาเราจะเจอนู่นนี่นั่นวิธีการแก้ไขมันจะมาเลยมันจะแบบ เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าใครอยากเก่งอ่ะคุณต้องสอนคือแบบสอนคนอ่ะคือแบบบางคนอ่ะอย่าง เอาเอาง่ายๆอย่างอย่างเช่นคนที่มีความรู้เรื่องอะไรอ่ะสมมุติเรื่อง เรื่องโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมที่เพื่อน ที่เราไปเรียนรู้มาแล้วเพื่อนอ่ะ ยังไม่รู้อ่ะเราก็มาสอนเพื่อนให้ทำตรงนั้นใส่เสียงตรงนั้นใส่คลิปใส่เพลงตรงนี้ตัดตรงนั้นตัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเรียนรู้เรื่องทั่วไปด้วยจะได้คุยกับคนอื่นด้วยโอ้โหนี่คนนี้เก่งจริงอืม คนนี้เก่งจริงเขาเก่งทุกเรื่อง นะคะนั่นแหละ ใช่ไหม มีข้อมูลใส่เข้าไป แล้วก็ลงมือทำเอาออกมาลงมือทำ แล้วสุดท้ายพอลงมือทำแล้วอ่ะ <coughs> มันก็ต้องรู้จักประเมินตัวเองใช่ไหมล่าสุดเรียนรู้การทำค้างคาวแม่ไก่ <laughs> เออสุดท้ายมันก็ต้องมามาประเมินตัวเองมาคิดผลลัพธ์ที่เราได้ใช่ป่ะอันเนี้ยพอจำสนิทเลยจำจำได้จำได้จำจำได้จำได้ติดติดหัวเลยที่พี่สัจจิเคยบอกว่าเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าไอ้ที่เราทำไปอ่ะ มันใช่หรือยังมัน มัน มันแก้ไขอะไรได้บ้างมันเป็นยังไงถ้าเราไม่รู้ ก็มี Google อ่าถูกต้องค่ะนั่นแหละ มีทุกอย่าง ทำไมคนหายไปแล้ว <laughs> มันค้างไหมเนี่ยทุกคน มันภาพมันชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหม อืมสุดท้ายแล้ววิธีที่สามอ่ะคนที่เขาเก่งอ่ะเขาจะรู้จักประเมินตัวเองด้วย มากกี้ยังเรียนรู้การ การ การรดน้ำแคคตัส ไปแล้วเนี่ย <laughs> เรียนรู้การรดน้ำแคคตัสอ๋อเรียนเรียนน้ำแคคตัสรดตัสทำทำ ทำเป็นอย่างค้างคาวอ่ะอืมทำเป็นอย่างป๊อกกี้ค้างคาวแม่ไก่อ่ะอืมนั่นแหละ สุดท้ายแล้วอ่ะพอเราลงมือทำแล้วพอเราเรียนรู้เรา input ข้อมูลเรา output ข้อมูลออกมาส่งต่อบอกต่อสอนคนอื่นต่อหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพี่ตีเรียนรู้กี่ช่อง <laughs> พี่ตีไปตามตามเอ้ยเดี๋ยวก่อนป๊อกกี้ลืมถามว่าสรุปแล้วต้นไม้ต้นนั้นเขาอนุมัติหรือเปล่าที่ขายในขายใน TikTok อ่ะเขาอนุมัติไหม อนุมัติไหม สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องมาประเมินตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันโอเคหรือยัง ไม่เรียนชีวิตก็เหมือนค้างคาวอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะพี่สลายจิตเดี๋ยวพลอยครึ่งชั่วโมงก็ไปแหละนะคะ สุดท้ายแล้วพอเราลงมือทำพอเราเรียนรู้ลงมือทำแล้วเราก็ต้องมาประเมินตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันได้ผลลัพธ์หรือยังนะคะไม่ทันอนุมัติป๊อกลบไปแล้วเอ้าทำไมอ่ะ สุดท้ายเราก็ต้องมาประเมินจริงๆนะบางครั้งอ่ะลืมลืมข้อนี้ลืมข้อนี้ไปว่าเราจะต้องมาประเมินตัวเองด้วยเฮ้ยว่าที่เราทำไปอ่ะมันโอเคหรือยังมัน มันไปได้อีกไหมมันสามารถแก้ไขตรงไหนมันสามารถเรียนรู้ตรงไหนมันบังคับให้ส่ง อ๋ออ๋อใช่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  เจ แอนด์ ที เออมันมันให้ส่งที่นี่ที่เดียว เจ แอนด์ ที ใช่ไหมมันบังคับที่เดียวเออใช่ เออ ไม่โอเคใช่ไหมเออก็ลบไปไม่เป็นไรนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้น สามข้อหลักๆเนี่ย มันทำมันมันสามารถทำให้เรา เราพัฒนาตัวเองแล้วเราก็เก่งขึ้นได้นะคะจริงๆ พัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งขึ้นได้ด้วย เรียนกับทุกช่องนั่นแหละที่ชอบ แต่ที่เปิดมากและบ่อยคือความรู้ด้านช่างที่เราสนใจทั้งในอากูแล้วก็ใน YouTube อืมสุดยอดใช่ไหมเนี่ยเราก็อินพุตข้อมูลที่เราต้องการอินพุตข้อมูลที่อ่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเราใช่ปะนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาลงมือทำเอามาเรียนรู้เอามาลงมือทำเอามาทำความเข้าใจเอามาลองทำลองผิดลองถูกอ่ะสุดท้ายเราก็เก่ง ทุกคนสามารถเก่งได้พัฒนาได้อยู่ที่ว่าเราจะ เราเราจะเรียนรู้มันไหม เราจะสวัสดีคุณแนทนะสวัสดีที่สามก็คือการที่มาเช็คผลลัพธ์ของตัวเองใช่ไหมว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้โอเคหรือยังเราพูดแบบนี้เราอธิบายแบบนี้เขาเข้าใจหรือยังใช่ไหมอย่างคนที่เป็นสายครูที่แบบว่าอยากจะออกมาสอนหรือว่าอยากจะแบบสมมุติพี่ตีไป ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ไอ้เรื่องที่พี่ตีสนใจแล้วเอาไปสอนต่อรุ่นน้องเอาไปสอนต่อ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมเราเราสอนให้เขาเข้าใจได้ไหมเราทำแบบนี้เขาเข้าใจไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้น ง่ายๆแค่นี้เองอ่ะสามข้ออ่ะถูกปะมันไม่ยากเลยจริงๆนะการที่เราจะพัฒนาตัวเองการที่เราจะเก่งขึ้นการที่เราจะมีความรู้มากขึ้นเพราะตอนนี้อย่างที่ เรารู้อ่ะพี่สลักจิตบอก Google ไม่รู้ก็ถามพี่กูไม่รู้ก็หาความรู้ ใช่ปะสำคัญที่ว่าเราจะขี้เกียจเราไม่อยากหาหรือเราจะขี้เกียจเราไม่อยากอ่านขี้เกียจไม่อยากทำขี้เกียจไม่อยากจะแชร์อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมน้องแนสสวัสดีจ้าป๊อกกี้ส่งจุ๊บนะจ๊ะโซลาค่ะที่รักพี่ที่รักเห็นไหมเวลาเขาเรียกพี่รักพี่เรียกพี่ตีเขาจะเรียกพี่ที่รักเออนั่นน่ารักดี นะคะนั่นแหละง่ายๆสั้นๆแต่ว่าทำไม่ยากใช่ปะ ง่ายๆสั้นๆทำไม่ยากเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้ทุกคนเก่งได้ทุกคน เก่งอยู่แล้วจริงๆอ่ะเราทุกคนอ่ะเก่งอยู่แล้วเนาะ จริงๆไหมเราทุกคนเก่งอยู่แล้วสอนนักเรียนในคุกตอนนี้โอ้ยดีมากเลยหลายคนออกมาเปิดร้านไฟฟ้าขายเครื่อง ขายแอร์ดีจะโอ้ยสาธุพี่ตีจริงๆนี่แหละใช่ป่ะแค่แค่เนี้ย แค่เราได้มีความรู้ไปส่งต่อให้คนการให้วิชาการให้ความรู้อ่ะมันคือมันก็คือบุญอ่ะใช่ป่ะแต่ละคนทำบุญไม่เหมือนกันเราอาจจะไม่ทำบุญในการไปเข้าวัดไปเข้าโบสถ์ไป อะไรสารภาพบาปหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่เราให้บุญให้บุญอย่างเงี้ยให้อาชีพให้วิชาให้ความรู้กับคนอ่ะใช่ป่ะเหมือนกับเราให้มันสมองเขาอ่ะใช่ไหมนั่นแหละอันนี้คือวิธีการที่แบบโอ้โห สาธุนะคะพี่ป๊อกจุบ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 นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนเขาถึงคนถึงเน้นคนอ่ะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการที่เรา ได้ทำบุญและที่สำคัญอ่ะมันทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆโดยเฉพาะถ้าใครที่แบบว่าทำคลิปทำทำคลิป ทำทำคลิปหรือว่าทำอะไรบ่อยๆอ่ะเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมทุกอย่างมันก็คือเริ่มจากที่ไม่รู้แล้วก็พอรู้รู้ขึ้นรู้ขึ้นรู้ขึ้นรู้มากขึ้นรู้จากน้อยๆรู้ขึ้นรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายก็ยิ่งเก่งยิ่งได้สอนยิ่งเก่งอันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนโอเคเนาะเพราะฉะนั้น นะคะ แม่สะดุดหน้าความจนเล็กหมดแล้ว ไปแล้วไปแล้วอืมไปแล้วนะคะหมดเวลาครึ่งชั่วโมงพอดีโอ้โหวันนี้รักษาเวลาดีมากนะคะรักษาเวลาดีมากโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำวิดีโอต่อนะคะแล้วก็เพราะว่าเรามี challenge ไงนะคะตอนนี้นะคะประกาศข่าวดีนะคะพี่พรมี challenge นะคะมี challenge กับมหาเศรษฐีสุราษฎร์ธานีนะคะ มหาเศรษฐีสุราษฎร์ธานีเราทำ challenge กันภายในสองเดือนนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนเป็นพยานนะว่าช่อง Ploy Thitinant เนี่ย จะ จะสร้างวินัยให้กับตัวเอง ถ้าทำไม่ได้ ทุกคนตราหน้าเลยนะคะ <laughs> ตราหน้าได้เลยนะคะ ถ้าทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปคลิปไอ้ไข่เจียวสเปนพี่พี่ตรีได้ดูแน่นอนนะคะ เพราะสัญญานะคะมีมีไม้สวัสดีจ้าเพราะว่ามี challenge กับเศรษฐีสุราษฎร์ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลงคลิปอาทิตย์ละสี่คลิปนะคะ อันนี้ไม่รวมไลฟ์สดนะ เขาบอกว่าไม่รวมไลฟ์สด พี่ไม้สวัสดีจ้า น้องแนททักทายนะคะ เราจะไม่รวมไลฟ์สดนะคะ จะลงสี่คลิปในหนึ่งอาทิตย์ จะต้องทำให้ได้ ทุกคนเป็นพยานนะ ทุกคนเป็นพยานนะคะว่าถ้าทำไม่ได้ อย่า <laughs> คิดฮอดหลายๆ คุณไม้นะคะ พี่ตรีบอกนะจ๊ะนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าจะต้องทำให้ได้ เราจะเอาชนะตัวเองให้ได้ ไม่ได้ต้องการชนะใครนะคะช่างต้องการชนะตัวเอง ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก <laughs> จริงๆ เป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก ถ้าทำไม่ได้คือตายนะคะ ถ้าได้ก็คือต่อ อ่า โอ้ยว่ายรอบวง <laughs> อย่างอนด้วยจ้ะ โอเคจ้าจ้าจ้าโอเคนะคะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม้ ขอบคุณมาก มหาเศรษฐี อ่า พี่ไม่ทำงานแล้วน้องแนท พี่เที่ยวละ อ๋อ พี่ไม้อะไรก่อนนะ พี่ไม่ทำงานแล้วน้องแนท พี่เที่ยวแล้ว อ๋อ ป๊อกกี้ไม่ทำงาน อ๋อ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีหนวดเคราเยอะๆอ่ะ ไม่ไม่มหาเศรษฐีคนนี้เขา เขาไม่หนวดเคราเยอะนะ เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ เขาจะคล้ายๆกับท่านสังกัจจายแล้วช่วงเนี้ย <laughs> เขาจะคล้ายๆกับพระสังกัจจายแล้วช่วงเนี้ย อืม เขาเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ เออ มหาเศรษฐีสุราษฎร์ เจ้าของไร่ร้อย อ่า อ่า เจ้าของอาณาจักรร้อยไร่ อ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใช้คำว่ามหาเศรษฐี สาธุ สาธุ อ้าว เราอวยพร หนวดเยอะนะ ดูตอนกิน <laughs> ทุเรียนสิ <laughs> แอดที่รักจุจุอืมนะจ๊ะ โอเคทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะ เพราะว่าจะต้องทำให้ได้นะคะ ภารกิจนี้ต้องทำให้ได้ คลิปอาทิตย์ละสี่คลิป ไม่รวมไลฟ์สด ไลฟ์สดนี่จะพยายามนะคะ จะพยายามหาหาเวลามาไลฟ์เนาะ อาจจะแบบ คือบางทีมันอาจจะ late อย่างเงี้ย มันอาจจะ late แต่ปกติไม่เคยไลฟ์เวลานี้เลยนะ เพราะว่ามันนี่มันจะกี่โมงแล้ว มันจะหกโมงแล้ว เพราะว่ามันใกล้เวลาที่จะ พาลูกๆไปเดินนะคะ โอเคค่ะนะ ไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ไม่บอกว่าเมื่อไหร่เนาะ ถ้าเกิดมาก็เนี่ย ก็ก็เวลาประมาณนี้นะคะ วันนี้วันอะไรวันศุกร์ เอ่อ เนาะ ประมาณนี้แหละ จะพูดทำไม <laughs> โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดี อ่า ราตรีสวัสดิ์ เจอแต่เรื่องโชคดีนะจ๊ะ อ่า ฝันน้ำตาลจ้ะทุกคนนะคะ นะคะ ฝันมีความสุข อยากจะได้อะไรก็ได้เนาะ ลงมือทำก็ได้เองนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ